อ้าวนี่ทุกคน วันนี้ถ้าจะสัมภาษณ์ใครอ่ะก็กรุณาคิดให้ได้ก่อน4 โมงนะครับ เพราะว่าวันนี้ยายไอเขานัดตากล้องไว้เรียบร้อยแล้ว
เออแต่ว่าไม่สนใจสัมภาษณ์หนุ่มหล่อใจดี perfect แบบตีบ้างเหรอจ๊ะ
นี่ตีคอลัมน์ที่ฉันทำเนี่ยนะ Handsome Man นะยะไม่ใช่สารคดีสัตว์โลกคนอะไรหน้าตาอย่างกับปลาดุก
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาวๆ พี่ว่าเนี่ย เราน่าจะไปสัมภาษณ์นักกีฬาโอลิมปิกไหม สมจิตจงจอหอ
พี่บอลทำหน้าสมจิตจงจอหอเหมือนมากเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนยิ่งยงยอดบัวงามอ่ะ
เอางี้ไหมล่ะถ้าเกิดคุณสมจิตจงจอหอไม่ว่างจริงๆเปลี่ยนเป็นสัมภาษณ์คุณสมรักคำสิง เป็นไงล่ะคนเนี้ยสนิทกับพ่อฉันเลยนะ
เอองั้นดีเลยเราจะได้เปลี่ยนชื่อคอลัมน์ใหม่ ว่าหมูกระทะดีอร่อยอร่อยไม่ได้หมู
อืม
ดีดี
เฮ้ย ช่วงเนี้ยหัวหน้าเอกก็มาอยู่ใช่ไหม
นี่ เราต้องเอาอย่างนี้ เราต้องหาที่มันแปลกแนวแหวกแนวแหวกแนวกันหน่อย อย่างที่เราไม่เคยทำมาก่อน
ใช่ หัวหน้าเอกเขาจะบอกว่าพวกเราก็คิดกันเองได้นี่หว่า ดีไหมดีไหม
แปลกใช่ไหมทุกคนงั้นเอางี้ไหมเราสัมภาษณ์ปลาพยูนเกยตื้นกันไหม เอ๊ะ ไม่ได้นี่หว่า เออ แต่ฉันคิดออกแล้ว ว่าฉบับเนี้ยเราจะทำคอลัมน์อะไรที่มันแปลกแหวกแนวไม่เคยมีใครทำมาก่อน ไปฉันจะกลับออฟฟิศและกลับไปทำคอลัมน์ของฉันดีกว่า
เขาทำอะไรวะ
ไม่บอกพี่วานถอยไปแล้ว ไปแล้วนะทุกคนไปเจอกันที่ออฟฟิศ เออฉันคิดออกแล้วว่าฉันจะทำอะไรและจะสัมภาษณ์ใครไปออฟฟิศดีกว่าเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย
อ้าว อะไรอะ งง
เออ
กลับ
เฮ้ยนี่จะเอาไงเนี่ยฮะนี่ตากล้องเขามารออยู่นานแล้วนะ
แล้วรู้แล้วเนี่ย
ก็เมื่อไหร่ยายออมกับเลจะมาล่ะฮะ
หัวอยู่เนี่ย
นั่นสิ พี่กลัว
เนี่ยมันเครียดกันอยู่เนี่ย
พี่เสียเล่นเฉย
โอ้มาเซลเล่นอะไรตอนนี้เนี่ย อ้าวเดี๋ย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 ว ไหนที่ว่าจะพามาสัมภาษณ์นี่จะบ่าย 2แล้วนะทำไมยังไม่มา
ใจเย็นสิคะคุณเอ็มดิฉันมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพเรียบร้อยแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ คนที่จะสัมภาษณ์กับเราตอนนี้วันนี้มาแล้วนะคะ เขารออยู่หน้าออฟฟิศค่ะ
เอ้าแล้วทำไมไม่พาเข้ามาล่ะ
งั้นทุกคนเตรียมพับกบ
เฮ้ย
โหกะโอ้ แขกพิเศษของเราหรือยัง งั้นเข้ามาเลยครับ
I'm sexy and I know it.
พบกับคนแขกคนพิเศษของเรา น้องเฟอร์บี้
I'm sexy and I know it.
เป็นยังไงบ้างคะคุณเอ็มสิ่งที่ดิฉันจัดสรรให้คุณเป็นยังไงบ้างคะแหลมไหมคะ
ไอ้แหลมอ่ะมันก็แหลมนะออแต่ฉันว่ามันไปเกี่ยวกับคอลัมน์ของเรายังไงอ่ะ
โอ้ยเอ็มแกจะไปรู้อะไรหนังสือของเราอ่ะจะเป็นฉบับแรกและเล่มแรกที่ได้สัมภาษณ์พวกแบบเจาะลึกพวกหนุ่มโคโยตี้
อี
เราจะพาดหัวคอลัมน์ว่าโคโยตี้หนุ่มชีวิตจำต้องเต้น
ถ้าเราจะสัมภาษณ์ก็ต้องสัมภาษณ์คนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
พี่ว่าก็ดีนะ ไม่เคยมีใครทำมาก่อน
ใช่ค่ะ มันต้องดีแน่ๆ งั้นสรุปเลยกันเลยละกันว่าเราจะสัมภาษณ์หนุ่มโคโยตี้ค่ะ
ใช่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 
ช้าก่อนค่ะทุกคน ใครจะสัมภาษณ์ใครก็ยังไม่ได้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเกิดยังไม่ได้เห็นคนที่เลยาจะพามาสัมภาษณ์ในคอลัมน์นี้ค่ะ
นี่เลยอ่ะเขากำลังจะสัมภาษณ์เรื่องราวของหนุ่มๆโคโยตี้ เทปก็พร้อม กล้องก็พร้อม แกจะมาขัดจังหวะทำไม
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันก็มีของดีเหมือนกัน คนที่ฉันจะพามาสัมภาษณ์ในวันนี้เป็นเรื่องราวที่ทุกคนเนี่ยจะต้องติดตามแล้วก็น่าสนใจอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้น อยากเจอพวกเขาหรือยังคะ ถ้าอยากเจอแล้วเดี๋ยวเชิญพบกับน้องต้นได้เลยค่ะ
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
เป็นไงคะหนุ่มเก๋ของเรยาที่พามาในวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนแหลมไหมคะ
ทุกคนคะ คนที่ออพามาต่างหากล่ะคะที่น่าสงสาร เขาเป็นโคโยตี้ที่ต้องเต้นให้ความสุขกับคนอื่น แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าน้ำตาเขาเนี่ยตกในเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาหามา เขาต้องนำไปรักษาพ่อที่ป่วยอยู่โรงพยาบาล
ก็จะให้เอ็มทำยังไงอ่ะมันก็น่าสนใจทั้งสองเรื่องอ่ะ
โอ๊ยเอ็ม แกก็เรื่องของฉันไปสิ เรื่องหนุ่มๆโคโยตี้ไปเลย
ไม่ได้ค่ะทุกคนต้องสัมภาษณ์หนุ่มเกย์สิคะ
ไม่ค่ะ ต้องหนุ่มโคโยตี้เท่านั้น
หนุ่มเกย์
ของฉันดีกว่า
ของฉันสิดีกว่า
ของฉัน
ของฉันหนุ่มเกย์ของฉัน
ของฉัน
อุ้ยหัวหน้ามา
ดีกว่า
แกล้งตายดีกว่า
ไปด้วย
ของหนุ่มเกย์ของฉันดีกว่าดีกว่าโคโยตี้ตั้งเยอะ
หนุ่มโคโยตี้ของฉันดีกว่า
อะไรกันเนี่ย ฮะ
หยุดได้แล้วไอ้เตี้ย
ครับ
มีอะไรทำไมไม่คุยกันดีๆ กลับไปนั่งที่ ยัง ยังไม่ลุกอีก ไหนเรื่องมันเป็นยังไง คุณสองคนอธิบายให้ผมฟังหน่อยสิ
สรุปง่ายๆเลยนะคะ คอลัมน์พิเศษที่เราจะทำในฉบับนี้ จะต้องเป็นเรื่องของเกย์เท่านั้น เพราะมันน่าสนใจกว่า แล้วมันก็ดีกว่าค่ะ
โอ้โห ใช่จ้ะเลยาเรื่องของเธอมันน่าสนใจมาก แต่มันไม่เหมาะกับหนังสือเราหรอกนะ เชื่ออเอาเรื่องหนุ่มโคโยตี้ไปลงดีกว่า เพราะว่ายังไม่มีใครทำนะเอ็ม ยังไม่มีใครตีแผ่เรื่องของเราอะหนังสือของเราจะเป็นเล่มแรกฉบับแรก
โอเคโอเค เอาล่ะ มันก็น่าสนใจทั้งสองเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโคโยตี้หนุ่มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกย์แต่ถ้าให้ผมตัดสินใจคนเดียวมันก็คงไม่ได้ มันคงจะไม่เหมาะสม
งั้นผมว่าเอาอย่างนี้ละกัน ถ้าใครเอาเรื่องเกย์ยกมือโหวตให้กับเลยา และถ้าใครเอาเรื่องโคโยตี้หนุ่มก็โหวตให้กับอ
เห็นด้วย
เริ่มโหวตเลยครับ ไหนใครเอาเรื่องของนางเล ยกมือ หนึ่ง สอง สาม เอามือลง ใครเอาเรื่องของนางอ ยกมือ เอามือลง สรุปนะ เราเอาเรื่องของนางเล
ไม่ได้นะคะหัวหน้าการนับเมื่อกี้ถือว่าเป็นโมฆะต้องนับใหม่เท่านั้น
ใช่ครับหัวหน้า
นี่ตีเดี๋ยวเราไปสตูดิโอกัน ไปยึดกล้องไม่ให้พวกนายาถ่ายกันไป
เอาเฮ้ยได้ไงอ่ะ เมื่อกี้เราก็ใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเต็มที่แล้วนี่ รู้จักไหมคำว่าประชาธิปไตยฮะ รู้จักไหม
ก็รู้นะ แต่ไอ้บางครั้งอ่ะไอ้เสียงส่วนมากมันก็ไม่ได้ดีกว่าเสียงส่วนน้อยเสมอไปหรอกนะไอ้เรื่องหนุ่มโคโยตี้อ่ะดีกว่าเยอะไอ้เรื่องเกย์อ่ะมันไร้สาระ
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ถ้าใครยังไม่หยุดทะเลาะกันฉันจะไล่ออกให้หมดเลยนะ
ออกได้แล้ว จะทะเลาะกันไปถึงไหนอ่ะ
อ้าว ก็ฉันอยากทะเลาะที่ไหนล่ะ แต่ไอ้พวกเนี้ยมันแพ้ละพาน เมื่อกี้เนี้ยก็ใช้วิธีการที่ยุติธรรมแล้วอ่ะ แต่ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้เรื่อง มันไม่รู้จักไงประชาธิปไตย ไอ้พวกไร้วัฒนธรรม ไอ้พวกแกะดำสังคม
พอเลยเลยา ทำไมจะต้องมานั่งคิดว่าฝ่ายใดจะต้องเป็นฝ่ายชนะ แต่รู้ไหม จริงๆแล้วอ่ะไม่มีใครเป็นฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะเลยนะ แต่ที่จะแพ้อ่ะคือบริษัทของเรานี่แหละ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยฮะ จะค่ำอยู่แล้ว รูปก็ยังไม่ได้ถ่าย สัมภาษณ์ก็ยังไม่ได้สัมภาษณ์ เพราะอะไร เพราะพวกเธอมัวแต่ทะเลาะกันอยู่แบบนี้นี่ไง แล้วถ้าเกิดส่งงานไม่ทันอ่ะ ใครล่ะที่เดือดร้อน บริษัทของเราที่จะเดือดร้อน นี่พวกเราทำงานร่วมกันอยู่นะเฮ้ย
อืมก็จริงอย่างที่เอ็มมันพูดก็ถูกนะเมื่อกี้เนี้ยเราอะต่างฝ่ายต่างคิดว่าจะต้องมีฝ่ายถูกฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะโดยที่ลืมนึกถึงความเสียหายของบริษัท ถ้าเกิดว่ามันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้ก็ขอเป็นฝ่ายของฉันเองตัวของฉันเองที่จะต้องแพ้ ออแกเอาเรื่องโคโยตี้หนุ่มของแกไปลงคอลัมน์ฉบับนี้เลยส่วนเรื่องเกมของฉันอ่ะจะเอาไปลงฉบับหน้าเอง
ไม่ต้องหรอกเลยยา ฉันนี่แหละต้องเป็นฝ่ายยอมเพราะว่าผลโหวตฉันก็แพ้
ไม่จำเป็นหรอกนะออว่าจะแพ้หรือว่าไม่แพ้เพราะสุดท้ายแล้วฉันนี่แหละก็เป็นคนยอมเองเพราะว่าฉันอะนะเป็นนางเอกไง เห็นอย่างนี้แล้วอะนะนึกถึงคำพูดของคามาสที่ว่าถ้าปราศจากซึ่งความขัดแย้งก็จะไม่มีความก้าวหน้าในการทำงานโดยเชื่อว่าความขัดแย้งและการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นของคู่กันดังนั้นความขัดแย้งเนี่ยจึงเป็นกฎพื้นฐานของชีวิตของคนเราเห็นไหมล่ะคะถึงพวกเราจะขัดแย้งกันหรือว่าทะเลาะกันมากขนาดไหนแต่สุดท้ายแล้วความขัดแย้งทั้งหลายก็จะทำให้ทุกๆคนเปลี่ยนความคิดของตนเองเพื่อความสำเร็จของงานจริงไหมล่ะคะทุกคน
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริง เป็นต่อไปอย่างนี้บางทีก็เหงา อยากจะมีใครมากอดเราบ้างสักคน
และนี่ไงคะคือสิ่งที่เรยาอยากจะตีแผ่ให้ทุกคนได้เห็นในคอลัมน์พิเศษของเรา
แต่เป็นต่อไปอย่างนั้นบางทีก็สับสน
และนี่คือน้องต้นค่ะ
มันชินกับการเป็นคนอยู่คนเดียว
เขาที่เป็นเกย์ดูสิคะว่าชีวิตของเกย์มันชอกช้ำใจขนาดไหนคะ
บอกหน่อยว่าฉัน จะต้องทำเช่นไร อยู่คนเดียวง่ายกว่าไหม